กูหนีเลย กูหนีเลย กูหนีเลย
เจ้าอย่าถิ่มข่อยได้บ่ ข่อยขอโทษ
บ่
โอ้ย โอ้ย ข่อยขอโทษ
หนี กูอยู่นำมึงบ่ได้ดอก หนี
ขออย่างเดียว ขออย่างเดียว
อิหยัง
แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
อิหยัง
อย่าเพิ่งไปเด้อ
โอเค ข่อยอภัยเจ้า
อีหลีเต้
ข่อยมักกลิ่นนี่
เข้าบ้าน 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 ง้อผัวง่ายนิดเดียว ขอแค่ผู้ชายถืกกลิ่นดอกเดซี่ของมูสมีอาค่ะ ผู้หญิงอย่างเราๆ นะ ต้องมีมูสมีอาติดห้องน้ำไว้ตัวนี้เด้อ กลิ่นกีกีนี่หอมมากค่ะ และยิ่งผู้หญิงคนไหนเด้อ มีอาการคัน มีอาการตกขาว น้องสาวส่งกลิ่นเหม็นกลิ่นปลาเค็มนะ เอาไปใช้ได้เลย เนื้อเขาเนียนนุ่มชุ่มชื้น ละเอียดอ่อนโยนมาก ผู้ชายติดงอมแงม มื้อนี้มีแฟลชเซล มีโปรส่วนลด ผู้ใดอยากได้ คอมเมนต์สนใจ หรือเข้าไปสั่งที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ผู้ชายแบบชอบมากๆ ว้าย เอาโซฟาเลยบ่ โซฟาเลยบ่